พอเขาเป็นอย่างเงี้ยเขามีความนิ่งขึ้น เขาสุขุมขึ้นเขาสุภาพขึ้นเขา smart ขึ้นกลายเป็นว่าเวลาเราคุยงานกันมันคุยกันรู้เรื่องขึ้นใช้ emotion น้อยลงใช้อารมณ์น้อยลงแล้วก็มันเกิดงานมันเกิดความก้าวหน้าในเรื่องของธุรกิจ มากกว่าเดิมซึ่งก็แปลกดี ช่วงที่ จัดการเรื่องเอกสารนะฮะตอนที่แบบตัดสินใจ เรียกได้ว่าเปลี่ยนความสัมพันธ์เนี่ย น่าจะเกือบ2 ปีแล้วฮะ ตอนนี้เลโก้5 ขวบก็ย้อนไปประมาณ3 ขวบ3 ขวบกว่าๆนิดนึง ทุกวันนี้ก็ยังเป็นหญิงนะฮะคือเขามีความ เวลาอยู่กับเราอ่ะเขาก็เป็นแม่ของลูก แต่เวลาทำงานเขาก็จะเป็นอีก เหมือนกับว่าอีก character หนึ่ง ซึ่งเราก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันเพราะว่า ก่อนหน้านี้ ปัจจัยในการที่ทำให้เราต้องแยกกัน ก็คือเรื่องงานหลักๆเลยเพราะว่าถ้าทำตรงนี้มันต้องเดินทาง ทั้งในประเทศทั้งประเทศเพื่อนบ้านทั้งอะไรเงี้ยแล้วเราก็ ช่วงนั้นงานผมเยอะมาก แล้วเขาก็แบบคืออยากจะทำเต็มตัวมากๆเลยแล้วปรากฏว่า มันต้องเดินทางตลอดแล้วไม่มีใครดูลูก ให้ใครมาดูลูกก็ไม่ได้เพราะว่า คือเราอยู่กันมา3 คนนะฮะ ก็เลยหาทางออกต่างๆนานาแล้วก็ด้วยธรรมชาติของน้องเขาด้วยส่วนหนึ่งที่แบบอยู่ข้างในเขามีความเป็นแมนอยู่คือนิสัยเขาจะเหมือนพ่อเขา เขาเป็นของเขาอยู่แล้วอะจริงๆเขาเป็นคน แมนๆมาตั้งแต่ก่อนที่จะท้องนะครับครับแต่ธรรมชาติของผู้หญิงเวลา ท้องมันจะมีฮอร์โมนชื่อเอสโตรเจนที่มันดีดขึ้นมาจากปกติเราก็จะดูแบบเป็นเด็กดูคือบุคลิกเขาจะเปลี่ยนไปเป็นแบบเหมือนเด็กเลยครับตอนที่ท้องแล้วหลังจากคลอดแล้วสักพักหนึ่งฮอร์โมนมันก็เริ่มกลับมาเหมือนเดิมก็ จะห้าวๆนิสัยจะเหมือนผู้ชาย มาตั้งนานแล้ว คือเราได้คุยกันแล้วว่าอยากให้ทุกอย่างเหมือนเดิมก็อยู่ที่เดิมตกลงกันว่า สมมุติถ้าสมมุติคุณเจอใครที่ดีก็เอามาให้เรารู้จัก เราเจอใครที่ดีกับชีวิตเนี่ย ก็ต้องเอามาให้กันรู้จักเพื่อที่จะดูว่า เขาสามารถอยู่กับลูกเราได้ไหมแต่ถ้าไม่เจอเราก็อยู่กันไปแบบนี้แล้วเราก็ดูแลกันไปในฐานะเพื่อนนะครับ ก็ไม่มีใครออกไปจากบ้านทุกคนก็คิดว่าแบบ เห็นแตงกวาโพสต์รูปกับลูกแล้วอยู่กัน2 คนผมไม่ค่อยกลับไม่ค่อยมาจริงๆผมก็ไม่มีบ้านที่ไหนเพราะว่าก็มีบ้านเดียวนะครับเพราะก็ผ่อนอยู่บ้านหลังเดียวเนี่ยนะครับ ก็อยู่ที่เดิมครับอยู่ด้วยกันหมดเลยตั้งแต่แรก ตั้งแต่ก่อนหย่าหลังหย่าก็ยังเหมือนเดิมเพียงแค่สถานะมันเปลี่ยนไป เท่านั้นเอง ซึ่งตรงนี้เราไม่ได้สื่อสารออกมาให้โลกรู้ว่า บางทีเวลาถูกแตะต้องเรื่อง personal เยอะๆมันปวดหัวนะครับคุณไม่ต้องรู้เลยดีกว่า มันเป็นเรื่องปกติเพราะว่าจริงๆเขาเป็นคนมีเสน่ห์แล้วเพื่อนเขาเยอะมากครับเพื่อนเขามีหลายวงการมีวงการช่างภาพมีวงการโฆษณานะครับเราก็ไม่รู้หรอกว่าเขาสนิทกับใครมากแต่ว่า ทุกคนที่สนิทเขาก็พามาบ้านหมดเข้ามาให้เรารู้จักอะไรแบบนี้ครับแต่ในส่วนของธรรมชาติของเขาเนี่ยมันก็ เวลาเขาอยู่กับเราอะเราก็ไม่รู้สึกแตกต่างจากเมื่อก่อน นะครับ ผมว่ามันง่ายกว่าเดิม คือ จะพูดถึงเรื่องของธรรมชาติของผู้หญิงซึ่งเราก็จะทราบดีว่าผู้หญิงเนี่ยจะ มีความรู้สึกการแสดงออกทางอารมณ์ที่บางทีแบบ ตรงไปตรงมานะครับ บางทีบางคนก็คิดแล้วก็พูดเลยบางคนก็อ่อนไหว แล้วก็การสื่อสารกับผู้ชายบางทีมันอาจจะ สื่อสารกันได้ยากแต่พอเขาเป็นอย่างเงี้ยเขามีความนิ่งขึ้น เขาสุขุมขึ้นเขาสุภาพขึ้นเขา smart ขึ้นกลายเป็นว่าเวลาเราคุยงานกันมันคุยกันรู้เรื่องขึ้นใช้ emotion น้อยลงใช้อารมณ์น้อยลงแล้วก็มันเกิดงานมันเกิดความก้าวหน้าในเรื่องของธุรกิจ มากกว่าเดิมซึ่งก็แปลกดี
เป็นเรื่องดีด้วยซ้ำ
ดีครับดีครับ เขาชอบเพราะว่า
แม่เป็นแบบนี้
บุคลิกของแม่ที่เป็นแม่เนี่ยไม่สามารถจะเล่นกับลูกได้ทุกอย่าง ไม่สามารถจะบู๊กับลูกได้ แต่พอเขาเป็นแบบนี้มันคล่องตัวมันทะมัดทะแมงแล้วก็เขาก็ดูแข็งแรงขึ้นตอนนี้เขาไปชกมวยทุกวันเลยครับไปแบบเตะกระสอบทรายล่อเป้า คือแข็งแรงขึ้นจริงๆแล้วก็ smart ขึ้น เหมือน mindset เขาอะ มันถูกปลดปล่อยตรงที่เขารู้สึกอิสระในการที่เป็นตัวของตัวเองแล้วก็เขามีความสุขขึ้นแล้วตรงนี้พอมีความสุขขึ้นมันก็ส่งผลต่อลูกลูกก็แบบ happy เอ้ยแม่แบบร่าเริงอะไรเงี้ยจากที่เมื่อก่อนแม่อยากทำอะไรก็ไม่ได้ทำเพราะความเป็นแม่ต้องแบบทำหน้าที่แม่อย่างเดียวตอนนี้เขาสามารถ เดินออกมานำได้แล้วก็ อีกไม่นานนี้ก็อาจจะช่วยแบบช่วยผมผ่อนบ้านได้ด้วยซ้ำอะไรเงี้ยในมุมที่แบบถ้าธุรกิจเขา success นะครับเราก็ช่วยสนับสนุนตลอด support ทุกวันนี้เนี่ยเราประมาทเด็กไม่ได้นะครับ4 ขวบรู้เรื่องทุกอย่างจำทุกอย่างได้แล้วก็ทุกวันนี้5 ขวบเขาสามารถแสดงความคิดเห็นต่างๆนานาได้เขาสามารถตักเตือนแม่ได้เขาสามารถ เสนอ ทิศทางในอนาคตเขาได้เขาอยากทำอะไรอนาคตเขาอยากเป็นอะไรเขาอยากเรียนอะไรวันนี้อยากไปเรียนวาดรูปวันนี้อยากไปเรียนร้องเพลงพูดเองเลยเราไม่ต้องไปแบบว่า บังคับให้เขาทำอะไรแบบนี้เพราะเด็กเจนนี้มันเปลี่ยนไปแล้วครับ ผมจะบอกว่าเรื่องของคน คนเป็น Y เป็น L เป็น G เป็นเลสเบี้ยนหรือเป็นทอมเป็นเกย์เนี่ย ไอ้สภาวะทางอารมณ์หรือสภาวะทางเคมีที่อยู่ในร่างกายเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงขึ้นลงตลอดเวลาบางคนเป็นทอมอยู่ดีก็ ไปแต่งงานกลายเป็นผู้หญิงบางคนเป็นผู้หญิงอยู่ดีก็กลายเป็นทอมบางคนเป็นผู้ชายอยู่ดีก็กลายเป็นเกย์อะไรเงี้ยคือมันเป็นเรื่องของเคมีในร่างกายซึ่งเป็นทางวิทยาศาสตร์นะครับไม่ใช่ไสยศาสตร์ เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจตรงนี้เราก็จะรู้ว่าในช่วงวัยของแต่ละคนเนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นได้นะครับ แล้วมันไม่มีหรอกทอมแท้ ทอมไม่แท้เกย์แท้เกย์ไม่แท้ แท้ที่สุดก็คือคนนะฮะเราอยู่กันด้วยความเข้าใจในธรรมชาติของกันและกันแล้วก็ยอมรับในธรรมชาติของกันและกันว่า คือเราเรียนรู้กันตลอดว่าทำยังไงให้เราอยู่ด้วยกันได้กับลูกที่กำลังจะโตและลูกมีความสุขไหมลูก happy ลูก happy โอเค ครับ ก็มองเขาเหมือนเดิมเขาไม่ได้เปลี่ยนไปสำหรับเราเลย แต่เขากลายเป็น ในมุมของชีวิตเขาอะเขาสมบูรณ์ขึ้นแล้วเขาก็รู้สึกมีความสุขที่เรา สามารถคุยกันได้ทุกเรื่องเปิดใจแล้วก็ยอมรับแล้วก็ support ด้วย ก็เป็นบ้านให้เขาได้ตลอดเวลาก็เขาก็คือคนในครอบครัวครับ